เกง Delta Sight Shooter นะครับ นี่ เอาของแถมก่อนซื้อสั่งซื้อทางออนไลน์ ทักมาไทย LINE Official Facebook YouTube อ่ะสั่งซื้อตรงกับผมอ่ะ ผมแถมผ้ายืดให้หนึ่งชิ้นนะครับ เป็นแบบคละสีคละลาย อ่ะ เรามาแกะดูนะครับ สินค้าแบรนด์ Delta Sight ที่ร้านมีจำหน่ายนะฮะนี่ยี่ห้อนี้เป็นกางเกงผ้าแห้งไวรุ่น Shooter เป็นกางเกงขาสั้น สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นกระเป๋าอย่างนี้ได้นะครับ หรือคุณสามารถทำมันไปเป็นหมอนก็ได้นะ เออมันสารพัดประโยชน์ดีนะอันนี้จะเป็นสีดำนี่แกะมาลักษณะแบบนี้ นะฮะ เป็นกางเกงทรง tactical นะใส่ง่ายใส่สบายผ้าแห้งไว นี่แบบนี้เลยกระเป๋าเยอะซิปเราใช้ซิป วาย เค เค นะครับ แล้วก็เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ นี่เลยนะนี่คือสินค้าแบรนด์ Delta Sight ที่ร้านจำหน่ายสินค้ายี่ห้อนี้ด้วยยี่ห้อนี้มีสินค้าหลายอย่างนะครับกางเกงเสื้อผ้าหน้าผมกระโปรงกระเป๋าสามารถทักทายมาสอบถามกันได้นะครับตัวไหนมีไม่มีผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ หรืออยากได้สินค้าตัวไหนอยากซื้อผ่านร้านเราขอบคุณมากนะครับยังไงก็เป็นตัวช่วยประสานให้นะคือผมรับเข้ามาขายอะพูดตรงๆอะเออถ้าอยากอุดหนุนสนับสนุนก็โทรแจ้งมาเพราะผมก็เบิกของจากที่โกดังมาขายนั่นแหละนะครับทำมาหากินนะเพื่อนนะ